มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok LOL หรือ ROV แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ 12,000 FIFA Point ในราคา 2,599 บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคนอย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin.com นะครับรหัส ZEALX นะครับบนหน้าจอนี้กรอกเลยลด 5% search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับพอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง PC ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin.com เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวตเครื่องดื่มไอออนดริงก์มีประโยชน์มากมายดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแฮงก์ไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับ สวัสดีคนดูจากทุกช่องทางนะครับพบผมซีลอตและฟีฟ่า23 วันนี้เวลาเที่ยงคืนเนี่ยก็อัปเดตมาแล้วนะสำหรับบุนเดสลีกา Team of the Season นะครับ นำทีมโดยจูดเบลลิงแฮมเท้า 5 มูเซล่า skill move 4 skill move 5 เดลิดวิ่ง 90 เดี๋ยวเราไปดูพลังกันชัดๆในฟุตบินนะครับ แต่วันนี้เรามาดูการอัปเดตก่อนว่าเข้ามาแล้วมีอะไรบ้าง และนี่คือ นักเตะที่มีใน Team of the Season นะครับ สีสันสวยงามและนำทีมมาโดยจูดเบลลิงแฮม มูเซล่า เดลิด กิมมิด เอ็นคุนคู เดียบี้ จูเลียนบัน โคโลมัวนี่ เดวี่ โกเบล ฟัวกลุกส์ ฟิมปงก็มา ซาเน่ ชอตเทอร์แบ็ก ฮอฟแมน มาเน่ เพิ่ม skill move 5 ลีออน กอเลสกาเท้า 5 และลากลัวก็มาด้วยนะเรียกว่า ตัวแอบสวยๆ แล้วก็พลังก็ boost มาเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากนะครับ เรามาดูกันว่า พลังเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปดูผมพาดูของฟรีสายฟรีก่อนว่าเฮ้ยมันแจกอะไรนะครับ มีทางหลังลูกชายของตูรามนะครับ เป็น Year in Review นั่นเอง แต่ประเด็นคือ quest มันให้แปลอักษร ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ปวดกระบาลมาก นะบอกว่าแรกคือ เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนเดี๋ยวค่อยมาหาวิธีแกะกันอีกทีแล้วกันนะครับ เรียกว่า ทีมที่ในปี 2023 เนี่ยไร้พ่ายมากที่สุดในลีก นะ ก็ แล้ว เรียกว่าให้เราเนี่ยทำการ Copy นะครับ โดยจะมีผู้เล่น 4 คนจากสโมสรนั้นทั่วเข้าไปหาเอาเองนะครับว่าสโมสรไหนอะไรพ่ายมากที่สุดในปี 2023 กลายเป็นผมต้องมาเสียเวลากันนี้อีกแล้ว นะอันที่2นะครับ ให้คุณเนี่ย โอ้โห ผมว่ารอแปลดีกว่าไหม รอแปลดีกว่าไหมภาษามัน มันมี เมว่า celebrate at เมว่าเมว่าหมายถึงอะไรอ่ะ นะ แล้วก็แบบ ให้ใช้นักเตะคนนั้นน่ะ ที่จะแก้ปัญหานี้คือนักเตะคนนั้นมันแบบว่า พาทีมชนะไปอย่างง่ายดายฟอร์มโดดเด่นมากๆแล้วก็ไม่มีคำแปลอะไรแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเมว่าแปลว่าอะไรนะครับ งามหน้าจริงๆ Bavarian Victory โหดูแต่ละ quest ที่ผมจะช่วยทุกคนยังไงเนี่ย บางอย่างก็เกินความสามารถผมนะครับ เริ่มซีซั่นมานะครับเรียกว่า ให้ทำตามสิ่งที่เรียกว่า one side match with one team backing half dozen go what the hell ผมจะรู้ได้ยังไง ผมพอรู้ภาษาอังกฤษผมยังไม่รู้เลยมันหมายถึงอะไรนะครับเพราะว่าผมนึกไม่ออกไม่ได้ดูบุนเดสอะสินะ Terrific Tie อย่ายอมแพ้นะครับจนกว่าจะเกมจะจบ ทุกอย่างก็จะมีโอกาสเสมอ และทีมนี้เนี่ยเรียกว่า โอความสามารถในการ comeback ได้อย่างเหลือเชื่อ ในซีซั่นที่ผ่านมาเหรอหรือไงหรืออะไรแต่บุนเดสใช่ไหม คุณทำตามคุณก็ทำให้ มันไม่บอกอะไรเลยว่าจะเล่นอะไรใครกี่คนทีมไหนกี่คนตำแหน่งอะไร มันให้มันโล่งๆแบบนี้เดี๋ยวรอคำแปลในทวิตเตอร์อย่างเดียวนะครับไม่ไหว ผมว่าไม่ต้องอ่านหรอกทุกคน top 5 อย่างนี้ แมตช์ที่31มี5สโมสรที่ top 5ในตารางอันนี้พอเข้าใจได้ก็ไปย้อนดูได้ นะแล้วไงดีอ๋อให้เล่น10ให้เล่นอย่างน้อยมีผู้เล่น2คนจากไอ้สโมสรที่อยู่ top 5เนี่ย ในบุนเดสลีกาในช่วง หลังจากจบแมตช์ที่31เนี่ย10เกมเนี่ยดูดิ ทุกคนต้องไปนั่งหาข้อมูลอีกนะครับคือผมเพิ่งอัปเดตเวลานี้มันจะตอบยากอยู่นะแต่มันมีแจกตัวฟรีข้างล่างด้วยแล้วก็ตุลาเดี๋ยวผมพาไปดู status Iron Strength ทีมนี้เนี่ยนะเรียกว่า แฟนๆเขาเนี่ยเจ๋งมากๆเลยแถมโชว์ฟอร์มเด็ดด้วยนะครับซึ่งมีแมตช์ที่น่าจดจำ เพราะว่ามันจะเกมจะจบในอีก5ครั้งแล้วเขาก็เรียกว่าไงชนะรวดนะครับคุณจัดการได้ไหมคุณแก้ปัญหานี้ได้ไหม จะไม่รู้เหรอแล้วก็ให้เล่นกี่คนก็ไม่รู้ให้เล่นทั้งทีมเลยหรือเปล่าผมว่าอันอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง เลอะเทอะนะผมก็ไม่รู้จะแปลไง เดี๋ยวรอทวิตเตอร์แปลอย่างเดียวนะครับก็ มีบุนเดสลีกาคัพมาด้วยนะครับคือ ก็ไปเล่นในโหมด one league ลีกเดียวอ่ะนะก็เหมือนเดิมเหมือนทุกๆลีกก็คือเล่นไปชนะไปตามคำแปลนะครับแล้วก็รับซองแจ่มๆไป นะก็เดี๋ยว ไปดูในร้านค้าก่อนนะครับ วันนี้ถ้าหากว่าในร้านค้าเนี่ยน่าจะมีซองใหม่มาจะมีซองแจ่มๆมาให้ทุกคนได้ลิ้มลองอยู่แล้วนะตามสไตล์ วันนี้มี coin 10นะครับ ไม่ใช่ coin 10 10 coin นะแพ็ค10 coin ก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ อาจจะฟลุกได้บุนเดสลีกา Team of the Season ก็ได้นะครับ นะ มีคนบอกหน้าปวดหัวจัดปวดหัวจริงนะ แล้วก็มีแจกไอคอนด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะว่า R9 24 เกมใครมันจะไม่เลือกอ่ะใช่ไหม แจก R9 มาให้เอาไปวาดลวดลายนะครับ ใครที่อยากจะลองจับดูสักครั้งหนึ่งครับ เข้าเกมมาลองได้เลยนะครับ ส่วนไอ้คำแปลเมื่อกี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตผ่านเลยนะ แต่มันเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์พลังนักเตะให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวทวิตเตอร์มันคงมี แล้วผมเปิดได้ walk out จากซอง10 coin งั้นเหรอ เรียกว่าแจ่มจันจริงๆนะครับ10 coin ได้เวอร์จิลฟันไดเลยได้เวอร์จิลฟันไดเลย สบายละนะครับ ได้ rate สูงมาตัวหนึ่งจากซอง10 coin ได้มามูลค่า 6-7 หมื่น พอ10 coin เสร็จปุ๊บ เราก็จะมี ซอง promo ต่างๆ นานา100,000นะนี่จะมี10 rare จากบุนเดสลีกาการันตี rate 84 1ใบและได้ตัวยืมมากมาย ถามว่าผมเปิดไหม ผมต้องเปิดอยู่แล้ว เพราะว่าผมจะเอามารีวิวนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังบ้ารีวิวมากๆ ผมเล่นในไลฟ์เนี่ย ผมกำลังบ้ารีวิวมากๆ เปิดเลยนะครับ เพราะว่าได้ตัวยืมมารีวิวผมสนุกนะครับได้เล่นหลายเกมกับคนดูแล้วใบนั้นก็คือ เยอรมัน CM กอเลสกาใช่ไหมไม่ใช่เป็น ทางด้านจูเลียนบัน เดี๋ยวไปวิเคราะห์ stat นะ ยังไม่ได้วิเคราะห์ stat เปิดก่อนเพราะเดี๋ยวเผื่อได้รีวิวได้เล่นเนี่ยลิงก์มาโก้ลอยได้ ลิงก์จูดได้ นะก็ฮะ ไม่ใช่ นี่คือเปิดได้เลยนี่หว่า ไม่ใช่ตัวยืม เอ้า <laughs> อ๋อผมเปิดได้เลย ใช่ไหมครับ ผมเปิดได้มาเลย ผมนึกว่าผมแค่ได้ตัวยืมมาจากคำที่ผมแปล ไม่ใช่นะครับ นี่คือผมเปิดได้เลย <laughs> นะ อันนี้คือผมเปิดได้จูเลียนบันเลย ก็คือได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือได้แล้ว <laughs> เอาโอเค ผมได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ตั้งแต่ซองแรกเลยอ่ะก็ไม่นับ10 coin ก็ได้จูเลียนบันมาแล้วนะครับ ใบนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ธรรมชาติเก็บเลยฮะดีมาก แต่นี่ฮะ ผมจะได้เล่นตัวไหนในไลฟ์บ้างนะนี่ครับใบแรก ชัตเทอร์แบ็กลีลอยซาเน่ขอเลือกชัตเทอร์แบ็กก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่เอาดีกว่าซาเน่ดีกว่า เผื่อไว้นะครับ ชัตเตอร์แบ็กดูจะออกง่าย ใบต่อไปเป็นจูเลียนบันแล้วก็ฮอปแมน โอ้โหฮอปแมนคงไม่ได้รีวิวอะนะ ไม่ง่ายเลยอยากเล่นกัน ใบที่3โจชัวกิมมิดกับอฟอนเซ่เดวี่เอาเป็นแม่ขอดู work rate กิมมิดหน่อย work rate high high แล้วด้วย โอ้โห เลือกก่อนเลย สุดยอดนะ ปีนี้ boost บุนเดสเยอะจริงๆ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมพาไปดูในฟุตบิน แล้วก็เจเรมี่ฟิมปงอ่ะเอามาก่อนนะครับ เฮ้ย ปีนี้น่าสนใจกว่าที่คิด น่าสนใจกว่าที่คิดอ่ะต้มซ้ำไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมี ID พี่ตูนเปิดให้ดู โอเค ได้มาหลายตัวนะ ได้มาหลายตัวแต่ยังไม่หมด เดี๋ยวเราไปรีวิวกันพาดูมาโก้ร้อยก่อน มาโก้ร้อยก็ไม่ใช่ว่าไม่ boost work rate เหมือนเดิมแต่เท้า 5 ส่วนสูงก็ได้เหมือนเดิม และที่สำคัญ ปรับเป็นกองหน้าได้ปีกได้ลิงก์จูดเบลลิงแฮมได้ลิงก์ในส่วนของชอตเทอร์แบ็กได้ skill ยิงครบ stat เต็มๆ ปีนี้นะ บุนเดสไม่เหงาเลยนะครับ stat ยิงก็ถือว่าดีจ่ายดีเลี้ยงคล่อง skill move อาจจะไม่ 5 แต่ก็เท้าชดเชยมาแต่เปลี่ยนตำแหน่งได้หลากหลาย ซื้อขายทีมเป็นว่าเล่นแน่ๆ ผมว่าแต่ละคนนะครับ ก็เนี่ยมาก็ร้อยเดี๋ยวไปดูราคานะ ว่ามันราคาเท่าไหร่ มีเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาด้วยในส่วนของ Player of the Month นะครับฮาแลนด์บวกเท้า 4 มาให้เล่นง่ายขึ้นกว่าตัวทั่วๆไป ใครที่เป็นสายงบน้อยและอยากทำ SBC ก็จัดกันได้นะครับ เพราะว่า ฮาแลนด์ตัวนี้มันก็อัพเท้ามาให้เล่นได้ง่ายกว่าตัวทองตัวดำอะไรก็ว่าไปนะใครเล่นได้อยู่แล้วก็จัดได้นะ stat ถือว่าโอเคเหมือนกัน stat เหมือนกับตัว 91 นั่นแหละ แล้วก็มีทางฝั่งลาเฟลเลอาด้วยลาเฟลเลอาเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างแค่เพิ่ม status เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันในฟุตบินให้หมดนะครับ มาคุยอย่าลืมทำได้ EXP Daily Login ก็อย่าลืมทำนะครับ อย่าลืมทำเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Daily Login ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีมาอีกหรือเปล่า แต่วันนี้เนี่ย ผมทำเสร็จผมก็ครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครตามในทุกคลิปที่ผมอัปเดต หรือตามไลฟ์ผมก็ไม่น่าพลาดอะไร ไม่น่าพลาดอะไร เพราะว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันคือครั้งที่ 22 เราจะได้ในส่วนของ 85คูณ5มาลุ้น Team of Season บุนเดสลีกา แล้วก็ได้ซองการันตีด้วย ครับได้ซองการันตีด้วย ซึ่งซองการันตีเนี่ย มันจะรวม Team of Season ทั้งหมด ผมเดาว่ามันคงเป็นซองเกียนนะน่าจะโดนในส่วนของ Team of the Season ลีกรองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปคิดมากนะครับ ถ้ามันเกลือนะ มา เดี๋ยวผมมาเปิดแพ็ค แต่ว่า ขอผมพาทุกคนไปทัวร์ก่อนว่าTeam of the Season ที่มันเข้ามาใหม่เนี่ย มันมีใครน่าสนใจหรือใครแจ่มมากนะครับ ส่วนคอมเมนต์ในไลฟ์บนหน้าจอก็ผมยังไม่สะดวกอ่านนะ เดี๋ยวผมขออัดคลิปให้คนย้อนหลังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบเมนต์ในไลฟ์ ก็ดูไปด้วยกันก่อนนะ ใครเม้นต์มาผมค่อยอ่านทีหลัง อ่ะ มาดูครับวันนี้ผมขอ refresh ทีหนึ่ง เพื่อให้ราคามันนิ่งนะครับ และนักเตะเราจะดูเรียงไปเลยนะครับ ด้วยตั้งแต่ฮาแลนด์ ราฟาเอลเลอา แล้วก็ขอเรียงจากหลังมาหน้าเป็นลากัวกอเลสกานะครับ โอ้โห มาเน่ โดกี้ ช็อตเทอร์แบ็ก ตูราม ฮอฟแมน ซาเน่ มัวนี่ ฟัวกลุกส์ เดวี่ ฟิมปง โกเบล บลัน เดียบี้ เอ็นคุนคู เดลิด กิมมิด แล้วก็มาโก้ร้อย รวมถึงมัวเซล่า และขาดไปไม่ได้เลยคือ ไฮไลท์ของ Team of Season นี้นะครับ ก็คือ จูดเบลลิงแฮมนั่นเอง เดี๋ยวดูเป็นคนสุดท้าย เพราะมันตึงจริงๆ ผมแอบเห็นมาแล้ว อ่ะ คนแรกนะครับ เริ่มจากฮาแลนด์ก่อน ฮาแลนด์ในราคา 350,000 ที่เพิ่มเท้ามา ถ้าใครมีตัว One to Watch แล้วชอบฮาแลนด์เนี่ย ก็บอกเลยว่า ตัวนี้ก็เก่งกว่าตัว One to Watch อีก เพราะว่าตัว One to Watch เนี่ยเท้า 3 ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเท้า 4 แม้ว่าพลังจะใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้เล่นง่ายกว่าแน่นอน สำหรับเคมีที่ใส่ก็น่าจะต้องยึด Engine เป็นหลักเหมือนเช่นเคยนะครับ ยิงมันสวยแล้ววิ่งเร็วแล้วนะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าใครจะเล่น เป็นแฟนแมนซีเปิดหาฮาแลนด์เยียไม่ได้ หาฮาแลนด์ Team of Season ไม่ได้ ก็จัดตัวนี้ไปก่อนได้นะครับ ลาเวลเลเอาราคาไม่แพง แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ มันการ์ดเต็มไปหมดอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้บวกอะไรด้วยนะครับ เท้า 4 skill 4 เหมือนเดิม work rate ก็ไม่แก้นะครับ เพราะฉะนั้น ทำตามสะดวกอยากเล่นก็ทำนะครับ ไม่อยากเล่นข้ามก่อนก็ได้ ตัวซ้ำเหลือจะหยอดพลังราคา 75,000 ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรทำได้ เคมีที่ใส่ก็ marksman strength ได้เต็ม 99 เลย แม็กเซนลากัวนะครับ ราคามาดุอีกแล้ว เท้า 2 เหมือนเดิมไม่ได้แก้อะไร เพราะฉะนั้นก็น่าจะราคาไม่เวอร์จนเกินไป stat วิ่งสวยแต่วิ่งแหว่งนิดหน่อยนะก็ไม่มีปัญหา ใส่ฮอกเข้าไปลงตัว ไม่ใช่ฮอกพูดผิดสมอนะครับ ลงตัว ใครเปิดได้ก็เอาไปเล่นก่อน ตัวนี้เก่งอยู่แล้วเท้าไม่อัพผมข้ามเลย ลีออนกอเลสกาเท้า 5 ล้าน 3ไม่มีขายไปเลย เพราะว่า แม่ สามารถตอบได้อีกแล้วว่าเป็นลีออนกอเลสกาที่เก่งที่สุด นะเผินๆตอนเราโหวตบุนเดสเนี่ย เราเนี่ยมองว่ามันเป็น Team of Season ที่อาจจะกาก นะอาจจะกาก เพราะว่ามันไม่มีตัวดีๆให้โหวต แต่ EA ได้ทำการรีใส่ตัว moment เข้ามาเป็นกอเลสกาเป็นลากัว เป็นมาเน่ทำให้ความโหดมันทวีคูณนั่นเองนะทำให้ความโหดมันทวีคูณนั่นเอง และกอเลสกาถ้าเทียบกับตัว 92 นี่ก็เรียกได้ว่า 92 ลองเล่นมาแล้วในไลฟ์นะ ผมเอามาคู่มาได้ชาญ บอกเลยว่า มันคือ tanker strength 95 เนี่ย กลาง box to box เนี่ยไม่ค่อยมี แล้วแก้ work rate เป็น high high ดูสิครับ แก้ work rate เป็น high high แถมไปด้วยเท้า 5 มันจะไม่เก่งได้ยังไงครับ มันเป็น tier S แน่นอน สูงใหญ่แข็งแรง strength เยอะ อึด พลังยิงเต็ม พลังเกมรับล้น แอบน่าเล่นกว่าเดบรอยด้วยซ้ำ เพราะว่า stat ล้นจริงๆ stat ยิงเยอะกว่าเดบรอยใช่ไหมในส่วนของนับถ้าไม่นับจุดโทษ พลังเกมรับเยอะกว่าเดบรอยแล้วก็ strength เยอะแบบวัวตายควายล้มแถมเท้า 5 เหมือนกันด้วย และที่สำคัญความเร็วในการวิ่งมันทะลุโลกไปแล้วนะครับ มันทะลุโลกไปแล้ว มันไป 90 แล้ว แล้วจะไปถึง 99 ได้แน่นอน เท้า 5 อีก แม่ มาตบพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ ตัวพวกนี้ ไม่พูดก็ต้องพูดว่ามันเก่งแน่ๆ และซาดิโอมาเน่ เปลี่ยนตำแหน่งได้หลากหลาย skill move 5 มี skill ยิงไซก้อยด้วย มาเน่ก็ มีตัว flashback มาให้ทำไปแล้ว แต่ตัวนี้เพิ่ม speed แบบจรวดเลย สามารถโอเลี้ยงก็ไม่ต้อง boost แล้วอ่ะ strength 80 แบบนี้ ก็อาจจะใส่ให้มันเต็มๆไปอ่ะ ใส่ฮอกให้วิ่งเต็มๆไป แล้วก็จุดอ่อนนิดยิงแรงนิดหน่อย พอดีนะ strength พอดี skill move 5ก็น่าเล่นมากๆนะน่าเล่นมากๆ แต่ราคาจะไม่น่าครบเท่าไหร่ โดกี้เท้า3 skill 2กดกาบาทเลยครับ ข้ามเลย ชัตเตอร์แบ็กเท้า3 work rate high high มีหม่ง วิ่งก็ถือว่าเร็วขึ้นเยอะนะครับ แต่มันลิงก์ได้หลายคนเนี่ยสิ มันลิงก์เอมเล่ชานได้ กิมมิชได้ มูเซล่าได้ กอเรสกาได้ ที่สำคัญจูดเบลลิงแฮมและมาโก้ลอย ไอทำมาโก้ร้อยใบนี้ใบเดียวก็สามารถ Perfect Link ได้ใส่แค่เพียงโค้ดบุนเดสลีกาเท่านั้น ก็ใช้มาโก้ร้อยได้เคมีเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเลือกเอาละทีนี้มีให้เลือกสรรหลายตัวนะครับ มาคัสตูลามนะครับ เท้า4 skill 4 ตัวนี้ tanker เหมือนกันนะครับ เพราะว่า strength 99 แล้วนะครับ strength 99 แล้ว เรียกว่า ใส่ shadow เข้าไป ไม่ใช่สิ ผมกดผิดกดถูกใส่ hunter สิ เอาวิ่งนะครับ strength มันเต็มแล้วหม่งเต็มแล้ว เลี้ยงก็ถือว่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่า ผมขอข้ามอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันตัวฟรีอะเท้า4 skill 4 work rate กาก นะครับแจกฟรีก็ชอบเป็นแบบนี้ EA ฮอฟแมนเท้า4 skill 4เหมือนกัน เป็นทางฝั่งของ CAM work rate high high ขยับไปเล่น box to box ได้เพราะว่า intercept เยอะ ใส่ shadow ก็พอเล่นได้นะครับพอเล่นได้ แต่ถ้าไปเทียบราศีกับพวกกอเรสกาอาจจะยังเป็นรองอึด เปิดได้ก็ลองดูแต่ราคาตัวย่อยเป็นที่เรียบร้อยนะ ลีลอยซาเน่อัพเท้าจาก2เป็น4 work rate ไม่แก้เหมือนเดิมนะครับทำให้ อาจจะราคาผมขอ refresh ดูทีนึงราคาไม่ได้แพงอะไรมากถูกไหมเพราะว่ามันไม่แก้ work rate นะครับ stat วิ่งถือว่าโอเคก็เหมือนเดิมครับ ตัวพวกนี้ใส่ marksman ก็จบแล้วนะครับจบแล้ว โคโรมัวนี่ราคาไม่ใช่เล่นๆเนี่ยพ่อหนุ่ม work rate mid ๆเหมือนเดิม แต่ว่า เท้า4 skill 4เหรอ ราคาไม่น่าแพงมั้งตัวนี้ แต่ทำไมราคาสูงกว่าที่คิดล่ะ มี skill ยิงครบเหรอ แต่ work rate ก็ไม่กลางกลางไปหมด ผมไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่ แต่ถ้าใครลองเล่นแล้วชอบก็ลองดูแล้วราคามันแพงเปิดได้ก็ลองเล่นดู นะครับ นิกลาสกัวกุ๊กกองหน้าเลนตี้จากเบรเมนนะครับ วิ่งก็แอบช้านิดหน่อยอยากจะใส่ engine ก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็คงจะต้องอัดไปทาง ฮันเตอร์อวอลเล่แล้วกันนะครับ วิ่งจะได้ 95 strength เยอะดี หน่วยก้านดี work rate ไม่เลวนะครับ skill ยิงมีเท้า4 skill 4แต่มันก็อย่างที่บอกฮะเท้า4 skill 4และอัลฟอนเซ่เดวี่เพิ่ม skill เป็น 5 กันไปเลย ไหนดูตัว year nominee สิ ตัว year เนี่ย skill 4เท้า 4 ตัวนี้จัดให้แบบเน้นๆ เท้า 5 skill 5 work rate high high เอ้ยเท้า 4 skill 5 work rate high high แปลว่าถ้าคุณอยากจะจัดเขาไปเล่นกองกลาง box to box ก็ตามสะดวกนั่นเองนะเพราะว่าพลังมันแบบนี้ เปลี่ยนได้ทั้งปีกทั้ง LM แต่ว่าพลังยิงมันน้อยไปหน่อยก็ให้เล่น LB นั่นแหละนะครับให้เล่น LB แต่เกมรับก็ถือว่าไม่สูงมากนะราคาไม่งั้นจะสูงกว่านี้ ความอึดถือว่าปานกลาง stat รับเนี่ยมันไม่สูงมาก stat ยิงไม่สูงมากเล่นกลางก็อาจจะแบบได้เรื่องคล่องเรื่องเร็วเรื่องอึด จ่ายบอลนะ skill move หลอกล่อได้ก็เอาเล่นแบ็คดีกว่านะถ้าถามผมเอาเล่นแบ็คดีกว่าใส่อะไรผมเดาว่าน่าจะต้องเป็น backbone เพราะว่าเพิ่ม intercept เพิ่ม strength แล้วก็เพิ่มจุดอ่อนที่เป็นจ่ายไกลนั่นเองนะครับเดวี่ฟิมปงเท้า4 skill 4 work rate high high เหมือนกันฟิมปงจบสกอร์ดีกว่าพ่อหนุ่มเดวี่อีกนะครับ แล้ว stat เกมรับก็ดีกว่า stat เลี้ยง boost กระจุยถึง 12 reaction 12 18 compose ความอึดเต็ม ตัวนี้อยู่กาบขวานี่น่าเล่นกว่า น่าเล่นที่สุดในบุนเดสแล้วล่ะ เหมือนกันเลยนะยังไงยังไงก็ต้องใส่ backbone ไม่มีทางเลือกต้องใส่ backbone เพราะว่ามัน strength น้อยมันจ่ายไกลไม่ดีนะแต่โหน่าเล่นมากครับฟิมปงก็น่าเล่นผมชอบอยู่นะโกเบลอันนี้ผู้รักษาประตูไม่รู้วิเคราะห์อะไรนะครับ ก็ลองดูแล้วกันชอบไม่ชอบมันแล้วแต่คนน่ะผู้รักษาประตูเนาะจูเลียนบันราคาแสนกว่านะครับผมได้เปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ work rate high mid เท้าไม่ได้อัพอะไรมาก วิ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ช้าไปนิดนึงใช่ไหมในยุคนี้ใส่ hunter ก็อาจจะพอเล่นได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะลิงก์ร้อยได้เหมือนกัน perfect link เหมือนกัน ถามว่าเล่นกลางได้ไหมกลาง3พอได้นะเพราะว่ามี intercept ที่พอจะสูง แต่กลาง2ไม่แนะนำเท่าไหร่เดียบี้ราคาล้านกว่าทำไมล่ะครับ เพราะ skill move 5นั่นเองนะ skill move 5นุ่มเดียบี้ปกติก็เร็วอยู่แล้วนะครับ ไปเพิ่ม skill move 5ให้พี่เขาอีกแต่ใบนี้ก็โหดอยู่แล้วอ่ะ แล้วมาขนาดนี้มันจะไม่โหดได้ยังไงครับ ใส่อะไรดี ใส่อะไรดี ใส่ marksman อยู่ดี เพราะว่า strength น้อยมากก็ boost ไปนะครับ ที่เหลือโหเท้า3 skill move 5มันน่าจะลายนะเนี่ย แถมลิงก์ไม่ยากด้วยนะลิงก์ไม่ยากด้วย คริสโตเฟอร์เอ็นคุณครู10 ล้านใจเย็น ใจเย็นๆ EA เพราะว่ามันยังเท้า5 skill 5อยู่ โอ้โห ตายแล้วตัวบุนเดส ไปไปมามันจะตึงกว่าพรีเมียร์นะ ผมดูมายังดูไม่ถึงตัวอื่นเลย นะผมยังไม่ได้อ่านแชทด้วย ตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยไปคุยในไลฟ์แต่ skill ยิงครบเท้า5 skill 5 work rate แบบนี้ ตัว 92 ที่ว่าตึงเนี่ย ยังชิดซ้ายเลย เลี้ยงเต็ม วิ่งเต็ม ยิงเต็ม โอ้โห ให้ตายดิ เล่นกลางแล้วมั้งอย่างนี้ ไปเล่นตำแหน่งอื่นเสียของ ไอ้หนุ่ม โอ้ <laughs> ใส่อะไรดีอ่ะ โอ้ ปาด ใส่ backbone อีกอ่ะ <laughs> ให้จ่ายบอลไกลให้มันเต็มไปเลยแล้วกันพลังเกมรับนิดหน่อย strength นิดหน่อย โอ้โห เฮ้ย ไม่ต้องใส่เคมียังได้เลยอ่ะ <laughs> ตัวเนี้ย นะ ก็แล้วแต่ทุกคนเปิดให้ได้แล้วกัน เล่นตัวรุกก็ใส่ฮอก เพราะอะไรถึงใส่ฮอก เพราะมันจะได้ยิงแรงเต็มไปเลยนะแล้วก็วิ่งแล้ว strength นั่นแหละ โอ้ตายละไอ้บ้าเอ้ย เดลิทล่อไป1.5 ล้านเพราะว่าเท้า4อยู่แล้ว แล้วบูท EA บอกเอาวิ่ง90ไปเลยแล้วกัน จะได้ไม่น้อยหน้าพรีเมียร์ลีก นะ โอ้โห ก็วิ่ง90อ่ะ แล้ว AI มันก็ดีอยู่แล้ว มันเคยเป็น Team of the Year มา ใช่ป่ะ วิ่งมันแหว่งนิดหน่อย แต่มันวิ่ง90แล้ว โอ้โห strength 99 jump 99 อึด พลังเกมรับเต็มเท้า4 compose เยอะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรต้องพูดอ่ะนะ ไม่มีอะไรต้องพูดเลย work rate ก็ดีนะครับ มันก็โอ้โห แล้วมันอยู่บาเยิร์นนะมันก็ใช้ลิงก์ ใครต่อใครได้ กิมมิดปกติ work rate mid high high mid ก็ไม่ค่อยดี นี่ EA จัดให้เต็มๆ เน้นๆ กลายเป็น high high โอเคแหละเท้าอาจจะ4ไปเพิ่ม skill move แต่ว่าผมแอบสนใจกอเลสกามากกว่านะ ถ้ากิมมิดกับกอเลสกา ก็แต่ถามว่าน่าเล่นไหมน่าเล่นหมดอะน่าเล่นหมด แต่วิ่งแกแอบแกว่งนะ ผมใส่ shadow ดีกว่า แต่กิมมิดจะได้เรื่องเลี้ยงคล่องกว่ากอเลสกาได้เรื่องแข็งกับ meta ผมเลือกกอเลสกาถ้ากิมมิดกับกอเลสกาแต่เนี่ยไปเล่นแบ็คได้ด้วยนะ มาโก้ร้อยราคา300,000เดี๋ยวต้องทำอยู่แล้วนะครับ ต้องทำอยู่แล้ว เท้า5มันต้องเก็บไว้อะมันไม่เก็บไม่ได้อะพี่ร้อย นะบูท boost ในส่วนความอึดเยอะ แล้วก็วิ่งที่มันเคยแหว่งเนี่ย มันไม่แหว่งแล้วนะครับ ที่เหลือก็ ใช้กันได้ตามสะดวกเลย ถามว่าใส่อะไร คงจะต้องเป็นฮอกแล้วกัน เอาวิ่งเต็มมายิง เอา strength เลี้ยงมันดีแล้วนะครับ แต่ต้องจัด จาเมลมูเซล่า ราคา 4 ล้านไปอีกนะครับ พลังเกมรับดีกว่ากิมมิดเมื่อกี้หน่อยๆวิ่งก็เร็ว ยิงดีกว่ากิมมิดแถม skill move 5 อีก ถ้าคุณชอบคล่องเนี่ยบุนเดสลีกาตัวเนี้ยกลาง box to box ที่ดีที่สุด คุณชอบ meta แข็งชอบเยอรมันคอร์สเนี่ย เลือกกอเลสกาแต่ราคาเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมูหมู ใส่ก็คงจะโห น่าจะสมอนะครับ โอ้ตายแล้ว stat ยิง 90 เปิดได้ก็ต้องมีขายทีมกันบ้างอ่ะผมว่า คือบุนเดสผมเล่นฟีฟ่ามาตั้งแต่ฟีฟ่า 13 อ่ะบุนเดสปีนี้ดีสุดละ ถ้าใครเล่นมานานหรือว่าใครดู stream มานาน ปีนี้นี่ยังผมยังไม่ได้ไปดูจูดนะ คือ ใครก็ได้อ่ะกองกลางเนี่ยใครก็ได้เลย ถามว่าจะเอาไปเล่นไม่ได้มันไม่มีทางครับแต่แบบนี้แล้วเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลย มาดูจูดดินะครับ แล้วคือจูด ตัวเก่า 95 ผมก็นึกว่าอาจจะแบบกักกักใช่ป่ะกักกักบวกแบบบวก1อะไรอย่างงี้ ไม่ EA จัดให้เต็มประดา EA บวกให้2เลยเอา97ไปเลยแล้วกันน้อง นะเท่านั้นน้องก็กลัวจะไม่แพงน้องเอาเท้า5ไปเลย ปกติใช้แข่งกันเคมี2ก็ใช้กันเต็มทั่วบ้านทั่วเมือง นี่ใส่เท้า5ไปอีก แล้วพลังบวกอีกอย่างนี้ ไม่ต้องมีเคมีแล้วนะครับไม่ต้องมีเคมีแล้ว stat บวก2ทุกตัวทุกอัน strength บวก4เป็น90เท้า5จ่ายเต็ม99หมดทั้ง2ค่าเลี้ยงจะเต็ม99หมดแล้วยิงก็ล้นแล้ว ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ไม่คงไม่มีคอมเมนต์ประเภทแบบว่าพี่ครับผมเปิดได้จูดเนี่ยเก่งหรือเปล่า คุ้มไหมครับหรืออะไรเงี้ยผมหวังว่าผมจะไม่เห็นคอมเมนต์ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าคุณยังจะต้องถามอีกเนี่ย ผมว่า คุณไปโพสต์ถามใน ต่อให้คุณเป็นผู้เล่นใหม่คุณมองพลังบนหน้าจอคุณเห็นอะไรต่ำกว่า90หรือเปล่าล่ะ นะวิ่งเลี้ยงแค่บนหน้าการ์ดต่อให้ดูไส้ในไม่เป็นเนี่ยยังไม่เห็นอะไรต่ำกว่า90เลย และผมเชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยน่าจะติดอันดับ1 IGS แน่นอน ใช่นะครับและยังไม่ได้ดูก็ แซงกุลลิตไปแล้วนะครับ stat รวมสูงที่สุดในเกมนะมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วถูกไหม มันต้องแน่นอนอยู่แล้วมันโผล่มาแบบนี้ และที่สำคัญมันเท้า5เหมือนกุลลิตเหมือนเดอะบอยด้วย ก็คือไม่มีเก่งกว่านี้แล้วนะครับไม่มีเก่งกว่านี้แล้ว ยังไงก็หวานๆนะถ้าคุณเปิดได้อะมันใส่เคมีอะไรก็ได้ strength อยากจะอัดเต็มก็ใส่สมอเข้าไปเล่นกลาง defense ก็เต็ม CDM 99 อ่ะดูดิ <laughs> stat CDM คือไป 99 แล้วเนี่ยขวาล่างเห็นไหมครับ strength เต็มโดดเต็มพลังเกมรับเต็มวิ่งเต็ม หลุดไปยิงได้ยิงได้มันหมดเท้าซ้ายเท้าขวาเพิ่ม skill ปั่นเข้าไปแถมมีจ่ายไขว้ด้วยมีแท็เทรด tackle ด้วย เอาสินะครับอยากได้อะไรจูดมีให้คุณหมด ของต้องมีอ่ะถ้าใครมีก็คือคุณได้ทำการจบภาคเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปเปิดแพ็คเล่นเนี่ยคนดูในไลฟ์นะครับใครที่ชอบก็ฝาก subscribe ด้วยเดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อนไม่ได้อ่านเม้นต์เลยแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดแพ็คของพี่ตูนเล่นในไลฟ์ใครที่อยากดูก็สามารถกด member เพื่อดูไลฟ์ย้อนหลังได้ใครที่ติดตามผมทุกวันก็ รอมาดูไลฟ์ผมตอนอัปเดตได้เสมอเจอกันคลิปหน้าครับผม